สวัสดีครับ ผม ครูออฟนะครับครูพาหงทรัพย์ศรีสัน วันนี้จะพานักเรียน มาเรียนทักษะวิชาการเพื่อการดำรงชีวิตนะครับการใช้เงิน ตังเหรียญกระสาบนะครับหรือตังเหรียญของประเทศไทยนะครับ ก็จะมี หลายลักษณะเลยนะครับผมมาดูกันเลยนะครับคุณครูจะมีทั้ง ตัวภาพแล้วก็ทั้งเหรียญจริงมาให้ดูนะครับผม ผู้ปกครองนะครับก็ช่วย คุณครูนะครับนำเหรียญจริงนะครับ ที่ผู้ปกครองมีอยู่นะ มาให้นักเรียนจับสัมผัสนะครับแล้วก็ดูเหรียญจริงว่าเป็นยังไงลักษณะแบบไหนมีนูนลักษณะยังไงนะครับมีตัวเลขหรือมี สัญลักษณ์ยังไงบ้างนะครับ อตอนนี้คุณครูจะให้ดูนะครับ ตัวอย่างที่เป็นรูปภาพนะครับที่เป็นรูปภาพนะ ที่เป็นรูปภาพนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับและผู้ปกครอง ได้สอนนักเรียนทางบ้านนะครับ ด้วยนะครับผม เหรียญแรกนะครับก็จะคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เหรียญที่สองก็จะเป็นห้าสิบสตางค์ก็จะมีด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันแต่ละเหรียญจะมีด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตังเหรียญหนึ่งบาทนะครับจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งบาท ตังเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับผมในหลวงนะครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตใหม่นะครับตังเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญสองบาทนะครับจะดูลักษณะจะใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ จะมีหน้ามีหลังเหมือนกันด้านหน้าด้านหลังนะครับเหรียญสองบาทจะมีลักษณะสองอย่างนะครับก็จะมีทั้งสี เงินแล้วก็สีทองนะครับวันนี้จะเป็นเหรียญสองบาทที่เป็นสีทองนะครับก็มีด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเหรียญห้าบาทจะมีลักษณะพิเศษตรงที่มี ด้านนอกนะครับด้านนอกเหรียญนะครับจะมี เหลี่ยมนะครับจะมีเหลี่ยมนะครับทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับจะมีเหลี่ยมนะครับแล้วก็ขอบข้างๆเหรียญห้า จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ต่อไปเหรียญที่สิบเหรียญสิบนะครับเหรียญสิบก็จะมีอยู่สองเหรียญเหมือนกันนะครับก็จะมีเหรียญรัชกาลที่เก้ารัชกาลและรัชกาลที่สิบนะครับ รัชกาลที่สิบก็ จะมี ลักษณะ เหมือนกันนะครับ กับรัชกาลที่เก้านะครับมีลักษณะเหมือนกันแต่ ลักษณะที่ไม่เหมือนกันก็คือรูปพระองค์ท่านนะครับรูปในหลวงของเรานะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับทีนี้เหรียญสิบก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันจากเหรียญอื่นๆนะครับ ก็จะมีลักษณะที่มี สีเงินอยู่รอบนอกนะครับสีเงินอยู่รอบนอกและก็สีเหลือง หรือสีทองเหลืองนะครับอยู่ด้านในนะครับจะมีทั้งมีสองสีนะครับถ้าสัมผัสดูจะมีสองขยักนะครับ นะทั้งทั้งเหรียญ รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับผมจะมีเหมือนกันจะเป็นสองสีเหมือนกันเหรียญสิบจะแตกต่างจากเหรียญอื่นๆมากนะครับผมและเหรียญใหญ่กว่านะครับ นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูเหรียญจริงนะครับเริ่มจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับยี่สิบห้าสตางค์จะเป็นเหรียญเล็กแค่นี้นิดเดียวนะครับเหรียญนิดเดียวยี่สิบห้าสตางค์มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกัน นะครับเหรียญเล็กนิดเดียวนะครับมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ต่อไปเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะครับลักษณะจะเป็นทองแดงนะครับสีทองแดง นะ มีด้านหน้าและหลังเหมือนกันนะครับ ต่อไปเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นสีใหม่นะครับเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงินเลย ก็มีด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับผมมีด้านหน้าด้านหลังกันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นสามระดับแล้วนะครับ ทีนี้เหรียญสองบาทนะครับอ่าเหรียญสองบาทก็จะมีทั้งเหรียญเงินและเหรียญทองแดง นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเหรียญสองบาทนะครับ ต่อไปเหรียญห้า นะครับเหรียญห้า เหรียญห้านะครับก็มีลักษณะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีขอบนะครับที่ครูบอกว่ามันมีเหลี่ยมอ่า มีเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมด้านนอกแล้วก็มีด้านข้างเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลและสีเงินนะครับคู่กันนะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับและเหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญสิบนะครับพระเอกของเรานะ จะแตกต่างจากพวกนะครับก็จะมีทั้งเงินและทองเหลืองนะครับ นะจะมีสองอย่างข้างในนะครับมีสองอย่างข้างในเหมือนกันนะครับผมค่าของเงินนะครับก็คือ ตาม เหรียญเลยนะครับก็จะมีตัวเลขให้นะครับอย่างเช่นค่าของเงินเหรียญแรกนะครับ ในระดับแรกเหรียญเล็กนี่ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็คือยี่สิบห้าสตางค์นะครับ แล้วก็เหรียญต่อไปเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับก็จะมีตัวเลขข้างในเขียนไว้ห้าสิบสตางค์นะครับ เหรียญต่อไปเหรียญหนึ่งบาท ก็จะมีคำว่าหนึ่งบาทนะครับมีมูลค่าหนึ่งบาทนะครับ ต่อไปเหรียญสองบาทก็จะมีเขียนคำว่าสองบาทมีมูลค่าสองบาท ต่อไปเหรียญห้าบาทเขียนว่าก็จะมีเขียนว่าห้าบาทมีมูลค่าห้าบาท ต่อไปเหรียญสิบบาทนะครับและเหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญสิบบาทก็มีมูลค่าสิบบาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีขนาดของเหรียญนะครับทั้งหมดมีหกขนาดนะครับแต่ละขนาดที่แตกต่างกันและมูลค่าแตกต่างกันนะครับสำหรับ นักเรียนนะครับที่ยัง ไม่สนใจ เรียนเท่าไหร่ก็พยายามนะครับให้ผู้ปกครองนะครับช่วยกระตุ้นนะครับให้นักเรียน ได้เรียนนะครับได้รู้นะครับในช่วงนี้นะครับ เราจะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เงินนะครับ ส่วน ผู้ปกครองนะครับที่ไม่มีสื่อนะครับอยากได้สื่อตัวนี้ก็สามารถมายืมได้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจําจังหวัดระยองนะครับได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับครูอ๊อฟก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ